ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ในวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกับผมครับผมก็คือตอนที่เราเนี่ยเริ่มเล่นปุ๊บ จุดสตาร์ท ทำไมแต่ละคนเนี่ยถึงมีจุดแต่ละจุดเนี่ยไม่เหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันผมว่าทำไมจุดสตาร์ทของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็สาเหตุที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยคืออะไรนะ ก่อนอื่นเลยมาดูข้อดีของแต่ละตำแหน่งเลยกันเลยผมก็แน่นอนว่าผมจะแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วกัน กลุ่มแรกเนี่ยก็คืออยู่ซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุดก็คืออยู่ชิดขอบของกำแพงเนี่ยข้อดีของการอยู่ซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุดก็คือเราเนี่ยจะไม่ค่อยโดนคนอื่นเนี่ย drift เข้ามาเบียดเท่าไหร่ผมก็คือเปอร์เซ็นต์ในการโดนเบียดตอนเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำทำให้เราเนี่ยสามารถสตาร์ทได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนคนอื่นชนแบบว่าน่ากลัวจนเกินไปทำให้เราเนี่ยไม่สามารถวิ่งได้สวยๆตอนเริ่มเกมนะ แต่ข้อเสียของตำแหน่งนี้ก็คือ ในกรณีที่เจอด่านแคบพื้นที่มันแคบหรือว่าโดนเบียดมากเนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยจะโดนคนอื่นเนี่ยเบียดชนแน่นอนก็ถือว่าเป็นข้อเสียหลักๆเลยนะสำหรับตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่สองก็คือตำแหน่งที่อาจจะขยับเข้ามาอยู่ตรงกลางครับผมก็คืออยู่ในช่วงตรงกลางๆแหละไม่ติดซ้ายสุดหรือว่าไม่ติดขวาสุดข้อดีของตำแหน่งนี้ก็คือถึงแม้ว่าจะเจอด่านที่แคบเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นเพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกเบียดซ้ายก็ได้หรือว่าเบียดขวาก็ได้นั่นเองนะแต่ข้อเสียของตำแหน่งนี้ก็คือเราต้องที่จะสู้กับคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็ต้องเบียดสู้กับเราเหมือนกันก็ต้องใช้สเต็ปและก็ฝีมือแล้วก็การอัปเกรดของตัวรถที่ใครได้เปรียบที่รถแรงเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งนำไปก่อนแล้วพอพุ่งนำได้ปุ๊บเนี่ยถ้ากับว่าเราเนี่ยจะมีพื้นที่ในการ drift เพื่อกด double boost พุ่งต่อทะยานเป็นคนแรกได้สูงกว่านั่นเองนะก็ถือว่าเป็นข้อดีของตำแหน่งนี้ เอาล่ะทุกคนปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ก็คือในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีเกณฑ์อะไรในการเป็นค่ามาตรฐานให้เราเนี่ยสามารถเลือกอยู่ได้ผม เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่ผมได้สรุปมาโดยการถามคอมเมนต์เพื่อนๆซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เสนอความคิดเห็นมาได้เยอะมากผมก็จะสรุปโดยรวมเนี่ยมีอยู่ประมาณหกอย่างด้วยกัน ก็มาดูกันทีละอย่างเลยผมสำหรับค่าเกณฑ์ว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่เขาเนี่ยกำหนดเอาไว้หรือเปล่านะ เริ่มกันอย่างแรกเลยผม ค่าแฟชั่นสูงเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ตรงกลางได้จริงหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งคำถามที่หลายคนเนี่ยสงสัยมาเยอะผมเพราะฉะนั้นก็มาดูกันเลยนะ มาดูที่รอบแรกเลยผมรอบแรกเนี่ยผมจะใส่เสื้อแบบแฟชั่นเต็มสูทเลยนะก็คือค่าแฟชั่นผมเนี่ยสรุปอยู่ที่แปดสิบหกหน่วยก็ถือว่าเป็นคนที่สูงที่สุดในตำแหน่งของตัวรถเนี่ยผมก็อยู่ตำแหน่งที่สามนับจากซ้ายมือ แล้วก็รอบที่สองผมคราวนี้เนี่ยผมจะลองถอดชุดแฟชั่นดูผมให้เหลือต่ำที่สุดก็คือเหลือสามสิบเก้า ในตำแหน่งที่ผมยืนเนี่ยก็ยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของค่าแฟชั่นเนี่ยไม่เกี่ยวนะกับการเลือกตำแหน่งของผม อย่างที่สองครับผม สถิติของด่านอ่ะหลายคนก็ถามมาว่าพี่ครับอาจจะเป็นเพราะว่าสถิติหรือเปล่ายิ่งเราเนี่ยจบอันดับด่านที่ได้สูงๆขึ้นเนี่ยถ้ากับว่าเราเนี่ยจะได้ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ขอบริม ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับเรื่องสถิติของตัวด่านกันนะ สำหรับวิธีการจะเช็คสถิติด่านผมก็แน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยทำเวลาไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของด่านเนี่ยเพียงแค่เปลี่ยนตัวด่านเนี่ยก็ถือว่ารู้กันแล้วนะ ก็เหมือนเดิมว่าเราใช้รถเหมือนเดิมก็คือทุกคนเนี่ยเรียงลำดับเป็นซูเปอร์โนวาชาโดว์เป็นรถผมแล้วก็ชาโดว์แล้วก็เลเซอร์อีกสองคันอยู่ด้านขวาสุดในด่านแรกครับผมแล้วก็ในด่านที่สองเมื่อเปิดเข้ามาปุ๊บตำแหน่งของตัวรถเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือซูเปอร์โนวาชาโดว์แล้วก็รถผมแล้วก็ทางด้านของตัวชาโดว์อีกคันหนึ่งแล้วก็เลเซอร์อีกสองคันด้านขวามือผมถ้ากับว่าในเรื่องของสถิติตัวด่านเนี่ยไม่ว่าใครจะทำเวลาได้ดีมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลนะกับการจัดอันดับนะ อย่างที่สามครับผมเลเวลตัวละครยิ่งเลเวลสูงเนี่ยยิ่งอยู่ตรงกลางจริงหรือเปล่า อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันเลยดีกว่าสำหรับวิธีดูเลเวลตัวละครผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพบนหัวตัวเลขให้แล้วกันนะผมจะได้ดูง่ายๆนะก็คือซูเปอร์โนวาเนี่ยเลเวลสี่สิบเก้าชาโดด้านซ้ายสุดเนี่ยสี่สิบห้าแล้วผมเนี่ยเลเวลห้าสิบ ชาโดด้านขวาเนี่ยต่อจากผมเนี่ยเป็นเลเวลสี่สิบสองเลเซอร์คันหนึ่งสี่สิบเก้าแล้วก็เลเซอร์ขวาสุดเนี่ยจะเป็นเลเวลสามสิบสอง สังเกตได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีคนเลเวลสี่สิบเก้าก็จริงใช่ไหมถึงสองคนเลยนะแต่ก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะเพราะว่าคนที่เลเวลสี่สิบสองเนี่ยอยู่ตรงกลางแทนเพราะฉะนั้นในเรื่องของเลเวลเนี่ยก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันสำหรับการจัดอันดับนะ อย่างที่สี่ครับผมเกี่ยวกับยศหลายคนเนี่ยก็มีความเชื่ออีกแล้วผมว่ายิ่งเราเนี่ยยศเยอะเราก็จะมีโอกาสในการที่จะอยู่ซ้ายสุดหรือขวาสุดหรืออาจจะอยู่ตรงกลางได้ แต่ต้องขอบอกเลยว่าความเชื่อนี้เนี่ยผิดนะ <laughs> ในส่วนของตัวยศอันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะมียศสูงก็จริงนะแต่ว่ามันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการที่จะอยู่ซ้ายสุดขวาสุดหรือว่าตำแหน่งพื้นที่แต่อย่างใดผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัดไปได้อีกหนึ่งอย่างนะ อย่างสุดท้ายอย่างที่ห้าที่หลายคนถามมาอีกแล้วผมก็คือแล้วตกลงเนี่ยมัน random หรือเปล่าผมก็หลายๆตาที่ผมเนี่ยเล่นมาให้ดูตั้งแต่รอบที่หนึ่งรอบที่สองครับผมสังเกตได้ว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยก็ยังคงเป็นทีมเดิมก็เป็นคนเล่นเดิมๆรถเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย สุดท้ายตำแหน่งของตัวรถเนี่ยมันก็อยู่ในตำแหน่งเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ random นั่นเองนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายผมอย่างที่หก สถิติ win rate อันนี้เนี่ยผมว่ามีความเป็นไปได้สูงสุดแล้วที่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกในโหมดของจัดอันดับได้นะ ก็แน่นอนว่าผมเนี่ยทำสถิติเอาไว้เยอะเหมือนกันเขียนเป็นตารางเอาไว้แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเอามาลงให้ทุกคนดูเนี่ยแต่ละคนน่าจะงงหนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังง่ายๆแล้วกันนะก็วิธีการดูสถิติของเราเนี่ยก็กดมาที่ ไอ ดี Profile ของเรากดมาที่ตัวเกมสังเกตได้ว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาจะมีระบบภาพรวมโหมดจัดอันดับแล้วก็การแข่งขันซึ่งไอ้พวกนี้แหละมันจะเป็นตัวสถิติที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งประมาณไหนนะ ก็อย่างเช่นในการเล่นในแต่ละโหมดนะผมโหมดจัดอันดับเวลาเล่นในโหมดจัดอันดับเนี่ยมันก็จะใช้สถิติในโหมดจัดอันดับครับผมในการแข่งขันทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นในโหมด Racing Mode ก็จะใช้ในการแข่งขันของโหมด Racing เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของโหมดจัดอันดับสถิติของแต่ละอย่างในแต่ละแมตช์เนี่ยมันจะไม่เกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเนี่ยย้ายแมตช์หรือว่าย้ายรูปแบบของการเล่นที่เป็นไปอีกแบบนึงจากอีกแบบนึงเนี่ยสถิติของตัวสนามแข่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะ และวิธีดูเนี่ยดูยังไงครับผม หลักการคำนวณที่ผมรู้สึกว่าน่าจะดูง่ายที่สุดผมก็คือให้เราเนี่ยดูในส่วนของตัวอันดับเฉลี่ย เพราะจากสถิติที่ผมทำมาผมอันดับเฉลี่ย ยิ่งมีค่าตัวเลขน้อยผมก็ยิ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงว่าเราเนี่ยจะอยู่ตรงกลางค่อนข้างเยอะนะจากการที่ผมเนี่ยเล่นมาหลายรอบมากเลยนะแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าคนอื่นเป็นยังไงนะแต่การที่ผมเนี่ยลองทำสถิติมาประมาณสักยี่สิบกว่ารอบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะมีค่าเฉลี่ยน้อยเนี่ยจะอยู่ตรงกลางผมแล้วก็ใครที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ระดับมากเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่สองแล้วก็ตำแหน่งที่ห้าแล้วก็คนที่มีค่าเฉลี่ยระดับปานกลางเนี่ยจะอยู่ซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุดของแมป โดยในการคำนวณเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตรงเป๊ะก็ได้นะเพราะว่ามันมีสถิติปลีกย่อยอีกผมอย่างเช่นการแข่งขันอันดับเฉลี่ยการเข้าเส้นชัยแล้วก็พวก Dominator อะไรพวกนี้เนี่ยรวมถึงทางด้านของตัว win rate ด้วยผมที่จะเป็นตัวประกอบการตัดสินใจในการเล่นยิ่งค่า win rate สูงเปอร์เซ็นต์ในการเลือกอันดับเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ใช่ค่าอะไรที่ตายตัวนั่นเองนะ และสำหรับเรื่องสุดท้ายเนี่ยที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือในเรื่องของการจัดของพื้นที่ตอนที่เราเนี่ยสตาร์ทเนี่ยเอาจริงๆนะ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลมากต่อการเล่นเท่าไหร่ผมเพราะว่าในการเล่นเนี่ยมันก็อาจจะดีแล้วผมตอนที่เราเนี่ยออกสตาร์ทได้ก็คือเราอาจจะไม่โดนคนอื่นชนหรือว่าเราอาจจะหลีกเลี่ยงการที่จะโดนคนอื่นชนได้ผมแต่พอเราเนี่ยเล่นไปสักพักนึงเนี่ยจะจับจุดได้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของพื้นที่ตรงไหนก็ตามเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราเนี่ยเข้าสู่โค้งแรกปุ๊บยังไงมันก็ต้องมานั่งชนกันตรงนั้นอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะตัดทิ้งไปก็ได้ไม่ต้องมีปัญหาสำหรับคนที่เล่นใหม่นั่นเองนะ ก็มาดูกันดีกว่าผมก็เหมือนเดิมโอ้โหแล้วเพิ่งสังเกตด่านว่าด่านเดือดมากอืมค่อยๆพุ่งไปเรื่อยๆ โอ้โห Angel Wing เบียดอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรเก็บเทอร์โบรอผม อ่ะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเอ้าโอ้โหเสียดายเมื่อกี้โดนชนทีเกตหาย วึดเทอร์โบอีกนิดนึง อ่ะเก็บเกตรอนิดนึงครับผม ค่อยๆไปผมไม่ต้องรีบอ่ะเพราะยังไงเราก็เครื่องเราเราเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่แล้วผมขอเพียงแค่แบบกดจังหวะให้กดเทอร์โบติดรัวๆกด ซี ดับเบิลยู ถูกเรื่อยๆผมยังไงก็ความแรงของเราเนี่ยนำอยู่แล้ว เออไทม์ไลน์ตรงนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยสองร้อยหกสิบสี่กว่าเลยผมถือว่าแรงอยู่นะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้ติด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เฉย อะไรวะเนี่ย <laughs> งงตัวเองอ่ะโอเคกดไปเลยผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าโค้งสวยงามครับผมปึ๊บ สองจังหวะหน่อย หันหน้านิดนึงโอเคเอียงกำลังดี โอเค ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปผมเมื่อกี้ความเร็วมันสูงจัดจนออกกดไม่ทันนะอ่ะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป อ่ะ quick turn นิดนึงครับผมเออโอ้เสียดายเมื่อกี้กด quick turn ไม่ติด อึ๊บโอเคมีคนมาแล้วอ่ะ quick turn นิดนึงโอเคมีคนชนมา ขอบคุณที่ชนครับผมเมื่อกี้บัมหน้าขึ้นมาทันทีครับผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้โอ้โห ไหลรถไหลรถไหลไม่เป็นไรค่อยๆตามไปผม อีกนิดนึง วิจังหวะนี้พุ่งธรรมดาดีกว่าปลอดภัย โอเคตั้งรถได้แล้วผมก็หาจังหวะในการแซงความเร็วกลับมา เมื่อกี้เผลอไปชนนิดนึง <laughs> ไม่ได้ตั้งใจชนนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคผมก็เข้าทางยัดไป วิ่งยาวเข้าเส้นชัยไปครับผม ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่า ไม่ว่าจะออกสตาร์ทยังไงก็ตามใช่ไหมแต่ที่สำคัญก็คือโค้งแรกแหละ โค้งแรกเนี่ยคืออะไรที่วัดใจมากเลยนะ ถ้าใครที่ออกตัวก่อนเนี่ย แล้วก็ได้เปรียบเข้าโค้งแรกก่อนแล้วไม่โดนชนหลังเนี่ย มันก็จะค่อนข้างโกงมากๆเลยนะ สรุปประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับความลับของการจับตำแหน่งของตัวรถ บอกได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยตอนเริ่มสตาร์ทเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตำแหน่งไหนกันเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันได้นะและตำแหน่งที่ผมอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่แถวกลางๆอันดับสามจากซ้ายมือนั่นเองนะก็หวังว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยน่าจะอยู่ตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมหรือถ้าเกิดว่าอยู่ตำแหน่งที่เหมือนกันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะผมก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยอยู่ตำแหน่งกันไหนกันนะ เหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยนะ เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ